เผยผลทดสอบ realme GT 7 รุ่น Global ผ่านทาง Geekbench ใช้ชิป Dimensity 9300 Plus พร้อม RAM 16 GB สมาร์ทโฟน realme GT 7 ว่าที่เรือธงอีกรุ่นที่ทางแบรนด์กำลังจะเปิดตัวที่ประเทศจีนเร็วๆนี้ ซึ่งในฝั่งของ Global ก็เหมือนจะมีการเปิดตัวเช่นกันครับ โดยมีสเปคเผยออกมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ realme GT 7 รุ่นในจีนและ Global จะใช้โมเดลรุ่นที่ต่างกันเป็น RMX 6688 และ RMX 5061 ครับ ซึ่งในรุ่น Global จะมีการทดสอบบน Geekbench แล้ว โดยยืนยันการใช้ชิปประมวลผล Dimensity 9200 Plus ต่างจากรุ่นในจีนที่ใช้ชิปรุ่นใหม่อย่าง Dimensity 9400 Plus ทางนี้จะให้แรมมาที่ 12 GB รันบน Android 15 ตั้งแต่แกะกล่อง ขณะที่คะแนน Single Core ทำได้ที่ 2,076 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 7,037 คะแนน ซึ่งถ้าดูจากสเปคแล้วก็ดูเหมือนว่า GT7 ตัว Global นี้จะเป็นการรีแบรนด์มาจากรุ่น Neo 7 ในจีนครับ ที่ใช้ชิปตัวเดียวกัน รวมถึงได้สเปคที่น่าจะเหมือนกันแทบทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจอแบบ OLED ขนาด 6.78 นิ้ว 120 Hz ให้แบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ให้กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล และกล้องหลังคู่ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลครับ